ตกปลามา สี่สิบแปด ชั่วโมง จะได้ตังค์กี่บาทครับ อันนี้ inventory ผมนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ ผมจะพยายามเลื่อนให้ถึงข้างล่างสุด <laughs> คือผมจะบอกว่าผมไม่ได้ตกแบบ สี่สิบแปด ชั่วโมงทั้งหมดนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยคือระยะเวลาที่ผมเล่นนะครับ ก็คือ สอง วันนะ แล้วผมไม่ได้ตกทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าตกทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ คือผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเกมตอนนี้โคตรแหลก ไม่รู้ว่าทำไมนะ ไม่รู้ว่าเขาอัพกราฟิกอะไรหรือเปล่านะครับทำให้เฟรมตอนนี้เนี่ยผม drop มากๆ ตอนนี้อยู่ สามสิบ สามสิบสาม นะครับ ทั้งทั้งทั้งที่เมื่อก่อนยังแบบ หกสิบถึงแปดสิบ นะครับ เออ บางทีก็อาจจะตกไป สี่สิบ สามสิบ บ้าง แต่ตอนนี้คือแหลกมาก ไปขายของกันดีกว่า ผมจะขายทั้งหมดก่อนเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้มาเท่าไหร่ อู้อู้กระตุกกระตุก อ๋อหรือว่าเป็นเพราะว่าผมมีปลาในตัวเยอะวะ เอ้ย โอ้โห คำนวณนานมาก อุ้ย เพิ่มมา สามแสน โอ้โห ขายปลาในตัวแล้วเฟรมขึ้นมา แปดสิบ อ่า ใครที่เกมแหลกนะครับ ก็ขายปลาในตัวดูนะ <laughs> เฟรมขึ้นมา แปดสิบ แล้วครับ กลับมาเหมือนเดิม ยังมีปลาพวกชนิดพิเศษนะครับ ที่เราไม่สามารถขายได้ตอนนี้นะ ดูกันว่ามีอะไรบ้าง มี Enchant Relic นะครับ ซึ่งอันนี้จะเก็บไว้นะ Midnight Axolot อันนี้เป็นเจ้า Axolot กลางคืนนะครับ ตัวเบ้งจัดครับ ตัวนี้ By Phantom นะ ต่อมาเป็น Glossy นะครับ Relic Enchant นะฮะ ก็เอาเก็บไว้ Enchant แหละเนาะ มี By Phantom อีกตัวหนึ่ง และยังมี Negative Blind Phantom นะครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะครับ ตกมาจากเอ่อ Blind Pool นะ นี่ครับ เป็น Legendary ใหม่ของ Blind Phantom นะ สีชมพูตัวสวยๆนะฮะ สวยใช้ได้เลย ออกมาเป็น Albino Enchant Relic มีแมงกะพรุนจักรพรรดินะครับ คือผมแวะไปตก Desolate Deep กันบ้างนะครับ เออ เพราะว่าเบื่อ Blind Pool นะ ก็เลยแวะมาตกบ้าง มี Blind Phantom อีก สาม ตัวครับ มี Coral Geode ที่แบบเป็นอัน big นะ อันใหญ่ ผมก็เลยอยากลองเปิดดูว่ามันจะได้แตกต่างกันแค่ไหน มี Emperor Jellyfish อีกแล้ว Blind Phantom อีกครับ มี Barb Shark นะฮะ Barb Shark มี Emperor Jellyfish ครับ แล้วเจ้าหมึกน่ารักนี่ก็ยังอยู่นะ มี Blind Phantom แบบหายตัวนะฮะอันนี้ Blind Phantom Blind Phantom Blind Phantom Barb Shark Blind Phantom แล้วก็ Blind Phantom ครับ ไป ขายเพิ่มกันดีกว่า ว่าเราจะได้เกิน ห้าแสนไหม สองพัน สองพัน อีก อ่ะ ขอโฆษณาสักครู่นะครับ บื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม โซ อาร์ เอ็น จี หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับ หลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มี พร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พัง อีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ สิบห้า วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชร reroll เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ ได้มาอีก เจ็ดพัน โอ้ ได้มาอีก สองพัน ครับ สองพันหก สองพันหก อ่ะ แบบหายตัวได้ สามพันหก Emperor Jellyfish สี่พันหก เอ้ย สี่พันแปด Barb Shark เจ็ดพัน Barb Shark นี่แพงอยู่นะเนี่ย Buy Phantom ครับ Jellyfish Buy Phantom Buy Phantom อีก ขายรัวๆเลย Negative Buy Phantom ได้เท่าไหร่ สามพันหก อ่า Buy Phantom เยอะมากครับตัวนี้ ก็ Midnight Axolotl โอเค รวมๆแล้วได้มา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวลองเปิด Coral Geode ปกติกับ Coral Geode อันใหญ่ดูนะครับ จริงๆถ้าขายนี่ก็น่าจะได้แพงอยู่นะ รวมๆแล้วเนี่ย ลองเปิดอันปกตินะครับ ผมได้ ห้า Truffle Worm มาเหมือนจะได้อันเดียวนะ ครั้งนี้นะครับ แต่บางครั้งก็ได้หลายตัวลองเปิด Big ดู ก็ดูเหมือนจะไม่ต่างอะไรกันมากปะ เออ ดูเหมือนไม่ต่างกับเปิด Coral Geode ปกติเท่าไหร่นะ แค่นี้มันเป็น Big เฉยๆนะครับ อ่ะ ก็เปิดเก็บ เอ่อ เก็บเหยื่อไว้ เปิดรัวเลยแล้วกัน โอเค ผมเปิดอัน Big หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เรามี หนอน Truffle Worm เนี่ย เราเหลือแค่สิบอันเอง ลองเปิด สามร้อย กว่าอันดูเลยแล้วกัน สามร้อย เท่าไหร่เนี่ย สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ไป ใส่สุด คือเหยื่อเนี่ย ขึ้นเต็มจอเลย <laughs> เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ อ่ะ ไปเรื่อยๆเลย เงินก็พุ่งเยอะเลยนะ ได้เงินมาเยอะเลยครับ หมดแล้วครับ เป็น ห้าแสนเก้า นะฮะ ตอนนี้ ลองขายปลาที่ได้มาจาก Big เอ้ย ไม่ใช่ Big ดิ <laughs> ได้มาจาก Coral Geode ดูเลยครับ จะได้เท่าไหร่ สามหมื่นเก้า รวมๆเป็น หกแสนสาม ครับตอนนี้ โอ้โห แล้วเราได้ Truffle Worm มาเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบ ครับ ใช้ได้อยู่นะ Truffle Worm เนี่ย ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกส่วนตัวนะว่า เวลาเปิด Coral Geode หรือเปิดเหยื่อเนี่ย ค่อยๆกดดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันได้เยอะกว่า ความรู้สึกที่เปิดเปิดมานะ ตอนนี้ผมก็ยังเก็บเนสซีตัวใหญ่ไว้อยู่นะครับ ก็เหมือนจะมีไอโทเทมใหม่มาใช่ไหม คิดว่าจะไปภายในคลิปหน้านะ คลิปนี้เดี๋ยวขอไป ซนนิดนึงนะครับ พอขายปลาในตัวแล้วเกมลื่นมากเลย ตอนนี้ผมก็พยายามเก็บเอ่อ bestiary อยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บเยอะมากเท่าไหร่ ขออีกสักหน่อยแล้วกันนะ เนสซี <laughs> Big Nessie ตัวนี้ อีกสักนิด เผื่อจะได้ shiny อยากเห็น shiny บ้างจัง ให้แค่หมื่นเดียวพอ เอาให้เหลือแค่สองหมื่นพอครับหกแสนสองหมื่นนะ ไม่ใช่สองหมื่นปกติ อุ้ย albino ว่ะ big albino ครับ ได้เป็น albino ตัวใหญ่ แต่เหมือนเรามีอันนี้อยู่ โอ้โหนี่เรืองแสงนะฮะเนซี่เรืองแสงของเรา <laughs> เดี๋ยวผมลองใช้ Tide Breaker ให้ดูนะ คือผมก็ใช้มาเรื่อยๆแหละ แต่ว่าไม่เคยมารีวิวจริงๆจังๆนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหม ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ยังคงใช้ได้ดีอยู่ อ่ะ Advanced Diving Gear ครับ ใส่เอ่อเครื่องประดับดำน้ำไว้ให้หมด เนี่ยดูความเร็วของมัน แล้วคือผมต้องหันจอดิ่งลงด้วยนะ ผมหันจอแบบปกติเนี้ยมันจะเด้งขึ้นผิวน้ำเห็นปะต้องหันดิ่งลงนะ ใครที่จะซื้อมาใช้ก็ระวังกันนิดนึงครับ ใช้งานค่อนข้างลำบากนะบางทีต้องหันดิ่งลงนะ ลองใช้ emote นี่ emote ใหม่ <laughs> เท่นะ เท่เลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ต้องถือปลาด้วยเพื่อที่จะใช้ emote นี้ งั้นตกมาสักตัวก่อน ใช้ King Rod ดีกว่าเฮ้ยเราถือเนสซีก็ได้นี่หว่า ลืม ถือเป็นเนสซีสว่าง นี่ showcase หนึ่ง ไหนดูสิ โอ้ <laughs> มีโชว์แบบนี้ด้วย เอาแล้วหมุนได้ <laughs> ไหนครับ e showcase สองอ่าอันนี้เป็นแบบลอยครับ ลอยขึ้นนะ ทับ e showcase สามครับ อืม อันนี้เป็นโบกมือ โบกปลา ชี้ให้ดูด้วยนะ นี่ นี่ <laughs> ไหน showcase สี่สิ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้เหมือนจะโชว์ด้านล่างนะ แต่พอเป็นเดซีมันตัวใหญ่เกินใช่ไหม เอาเราเป็นหมึกได้ไหมเอาต้อง cancel ก่อน ทับ e showcase สี่อ๋อ วาง วางที่พื้นเลย แบบนี้ ทับ e showcase ห้า เหมือน showcase ห้าจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย อ๋อ ใช้กับ Enchant Relic ได้เหมือนกันนะครับ ลอง อ่า นี่อลอยแบบนี้นะครับ <laughs> โคตรเท่เลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะลองไปทำเบ็ดออโรราดูนะ หรือไม่ก็น่าจะเก็บไว้ทำไอ้นี่บ้างแหละ เบ็ด Destiny นะครับ ยังไม่ได้เลย ต้องไปล่าเก็บ bestiary ให้ครบก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ช่อง xwin ด้วยนะครับผม